ครับมาดูเครื่องปั๊มปูนยิงปูน เน้นปูนทราย ยิงอัดพื้นทรุด พวกเขื่อนพวกอะไรเงี้ยครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลสูบเดียว เครื่องประมาณสี่แรง อันนี้ปรับ ดูดบนดูดล่างได้ นะ อ่าโอเค สลับเกียร์ เบาเบาเบาเครื่องก่อนอ่าโอเค โอเคดูดเนี่ย อ่าแรงดูดดีไหม อ่าโอเค อ่า อ่าเบาเครื่องแล้วสลับ รอแป๊บหนึ่งเออ อ่ะลองดูอันนี้ดูดบนนะ อ่าดูดล่างนะ เบาเครื่องก่อนเบาเครื่องก่อน อ่าอันนี้ดูดล่าง อ่า โอเค ตัวนี้เครื่อง yanmar ดีเซลสี่แรง เออลองดับเครื่องแล้วสตาร์ทใหม่ อ่า ตัวนี้จะเป็นแบบลูกวินมีคาร์ดมีอะไร เบาเครื่อง เบาเครื่องแล้วให้ระบบสายพานมันหยุดก่อนใช่ไหมแล้วก็เข้าเกียร์ ไม่ถึงกระดับที่ เออเบาเครื่องแค่นั้นเองเพราะว่าตัวนี้มันทำหน้าที่เป็นคลัตช์นะลองสตาร์ทใหม่ เบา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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เออ เอาเบาเครื่อง นี่กลับเด็ก
หยุดแล้วเนี่ย
อ่า มันทำหน้าที่เหมือนคลัตช์นะ นะ เอาเบาเครื่องอีกที แหมมันก็หยุดหมุนใช่ไหม แล้วก็เปลี่ยนเกียร์ได้ อ่าเอา เดินหน้าถอยหลังง่ายๆ อ่าลองดูได้ดูดล่างดูดบน อ่าโอเค อันนี้ดูดล่าง เบาเครื่อง อ่าดูดบน อ่าดูดบนเด้ อ่า อ่าแรงดูดได้ดีนะ โอเค เอาดับเครื่องเลย